สวัสดีค่ะ พร้อมที่จะเรียนกันหรือยังคะ เลยอ่าวิทยาการคำนวณชั่วโมงนี้เราจะเรียนเรื่องเที่ยวบ้านคุณย่าเสาร์อาทิตย์นี้ไหนใครไปเที่ยวบ้านคุณย่ามาบ้างยกมือ คุณย่าก็ได้ คุณยายก็ได้ คุณป้าก็ได้ คุณลุงก็ได้ มีไหมคะ มีใช่ไหม บ้านใครที่ปลูกมะม่วงยกมือ โอ้ เอามือลงค่ะ บ้านใครปลูก มะละกอยกมือ ทำไมคุณครูถึงอยากรู้ว่า บ้านเด็กๆคนไหนที่ มีผลไม้ เพราะว่าเรื่อง ที่เราจะเรียนต่อไปนี้คือ เที่ยวบ้านคุณย่า ทีนี้ก่อนที่จะไปเที่ยวบ้านคุณย่า ตัวละครสำคัญของเรามีใครบ้าง เอ๊ะมีตัวละครอะไรบ้างคะ อ๋อเด็กผู้หญิงชื่ออะไร ก้อย เด็กผู้ชายล่ะคะ โป้ง แล้วอะไรอีก หุ่นยนต์ตัวนี้ชื่ออะไรเอ่ย อิม แล้วโป้งก้อยและอิ่ม มีใครอีก มีใคร มีคุณพ่อและคุณแม่ อ่า เปิดหน้าต่อไปจ้า อ่าเด็กๆดูหน้าที่สี่ก่อน ดูหน้าที่สี่ค่ะ เอ วันนี้วันหยุด คุณพ่อคุณแม่ โป้งก้อยและอิ่มกำลังทำอะไรคะ เก็บผลไม้ ผลไม้จากสวนใคร ใช่เหรอคะลูก ดูดีๆ สวนใครเอ่ย สวนของตัวเองใช่ไหมคะ ผลไม้ที่เก็บมีอะไรบ้าง มีอะไร มีอะไรคะ อะไรตอบเร็ว มีอะไรคะ เอามีอะไรเร็ว
มีมะม่วงสุก ฝรั่ง และชมพู่มะเหมี่ยวค่ะ
อ่า ทีนี้ให้นักเรียนอ่านดูสิคะว่า คุณย่า สามารถทานผลไม้ทั้งสามชนิดได้ทั้งหมดหรือไม่ มะม่วงคุณย่าทานได้ไหมคะลูก ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เอาลองอ่านดีๆ ดูก่อนดูก่อน เอ๊ะคุณย่าอายุเยอะหรือยังคะลูก แล้วมะม่วงมันเป็นยังไง มันมีรสอะไร หวาน ถ้าคุณย่าทานเข้าไป จะต้องเป็นยังไง เป็นยังไงคะ เออ เบาหวานต้องขึ้นแน่นอนเลย เพราะฉะนั้นมะม่วงเอาไปฝากคุณย่าได้ไหม ไม่ได้ ฝรั่งล่ะคะ ได้เพราะฝรั่งไม่หวาน ชมพู่มะเหมี่ยวล่ะ ใครไม่รู้จักชมพู่มะเหมี่ยวบ้างยกมือ เออ เดี๋ยวตอนเย็นนะก่อนกลับบ้านเดินไปดูเลยนะเนี่ยหน้าห้องพักครูตรงนั้นอะหน้าหอพักมีไหมคะ เออ มันจะเป็นไง ลูกแดงๆและรสชาติจะเป็นไงคะลูก เออ มันจะอมเปรี้ยวอมหวานนิดๆ เพราะฉะนั้นสรุปได้ไหมว่าคุณย่าทานผลไม้อะไรได้บ้างคะ ฝรั่งกับชมพู่มะเหมี่ยว อ่า ทีนี้ คุณพ่อคุณแม่โก้งก้อยไปเก็บผลไม้มาแล้วเป็นตะกร้าใหญ่เลย เด็กๆคิดว่าลำดับแรกคุณพ่อทำอะไรเป็นขั้นตอนแรกคะลูก
คัดแยกผลไม้ค่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะขอตัวแทนสักคน
คัดแยกผลไม้ค่ะ
เอ๊ะคัดแยกผลไม้ แล้วคัดแยกยังไงล่ะ
คัดแยกตามสีค่ะ
คัดแยกตามสี
ตามประเภท
อ่าตามประเภท เพราะฉะนั้นถ้าเราคัดแยกตามสีและตามประเภท เราจะต้องใช้ตะกร้าทั้งหมดกี่ใบ สามใบใช่ไหมคะ ทีนี้เป็นงานของนักเรียนและคุณครูจะให้นักเรียนช่วยกันคิด ถ้าเราไม่เอามะม่วงไปให้คุณย่า เราเอาแค่ชมพู่มะเหมี่ยวกับฝรั่งไปให้คุณย่าแค่สองชนิดนะคะ เราจะใช้ตะกร้ากี่ใบ อ่ะ เดี๋ยวเรามาทำกัน ให้แต่ละคนคิดว่าจะใช้ตะกร้ากี่ใบนะคะ ลองทำดูแล้วเดี๋ยวเรามา เอ่อ เดี๋ยวเรามาเสนอกันว่าเด็กแต่ละคนคิดยังไง โอเคไหมคะ พร้อมหรือยัง พร้อมหรือยังคะ อ่า โอเคค่ะ อ่า ลงมือ เดี๋ยวคุณครูจะมีให้เด็กๆเปิดสมุดของตัวเองเลยนะมองเห็นไหมคะลูก อ่ะ จากบทเรียน อ่ะ จากบทเรียนเรื่องเที่ยวบ้านคุณย่า ก้งก้อยอิ่มคุณพ่อและคุณแม่ เก็บผลไม้ในสวนแล้วนำมาจัดลงตะกร้า เราสามารถเขียนผลลัพธ์จากอัลกอริทึมได้ดังนี้ อันนี้คือตัวอย่างนะคะ ผลไม้ในตะกร้าใช่ไหมคะ มะม่วงสุกเอาไปไหม ไม่เอา เป็นไง แอดแอดก็คือคัดทิ้งไเลย อ่ะอะไรบ้างที่เอาไป ฝรั่งกับชมพู่มะเหมี่ยว ทีนี้เดี๋ยวครูจะให้เด็กๆทำลงในสมุดค่ะ เขียนโจทย์ตามนี้เลยนะคะ เด็กๆสามารถขึ้นไปทำบนโต๊ะได้ค่ะ เมื่อกี้เด็กๆได้ทำแบบฝึกหัดไปแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะดูเด็กๆดูที่กระดานก่อนนะคะ คุณพ่อจับตะกร้าใช้ตะกร้าทั้งหมดกี่ใบคะ ถ้าจัดถ้าจัดตามประเภทใช้กี่ใบ สามใบ ทีนี้เมื่อกี้เด็กๆจัดตะกร้าไปให้คุณย่าได้กี่ใบคะ สองใบ เด็กๆจัดตามอะไรเอ่ย บอกคุณครูซิมีเพื่อนบอกว่าจัดตามที่คุณย่ารับประทานได้ จะได้ทั้งหมดกี่ใบ จะได้ตะกร้ากี่ใบคะ สองใบ ตะกร้าใบที่หนึ่งคือ มะม่วงที่เราไม่ได้นำไปให้คุณย่า ส่วนตะกร้าที่สองคือ ฝรั่งและชมพู่มะเหมี่ยวที่เรานำไปให้คุณย่าใช่ไหมคะ ทีนี้เราจะมีตะกร้าไปให้คุณย่าแค่กี่ใบ
สอง
กี่ใบคะที่เราอ่าหนึ่งใบ ส่วนอีกหนึ่งใบอยู่ที่ไหน
บ้า
อยู่ที่บ้าน ใส่อะไร
มะม่วง
ใส่มะม่วง ประหยัดไหม
ไป
ประหยัดตะกร้าไหมคะ
ไปอ่ะ
ประหยัดพื้นที่ในการขนส่งไหม เวลาเราเอาตะกร้าใส่ไปในรถประหยัดไหมคะ
ประหยัด
สะดวกไหม
สะดวก
เร็วไหม
เร็ว
เออ ถ้าเกิดว่าจัดทั้งสามตะกร้าช้าไหม ช้ากว่า แต่พอจัดได้แค่สองตะกร้าเร็วไหมคะ จัดตามประเภทหรือจัดตามอะไร
จากที่คุณย่า
อ่า จัดตามที่คุณย่ารับประทานได้ อ่ะ ทีนี้นอกจากการจัดตะกร้าผลไม้ เด็กๆยังสามารถจัดอะไรได้อีก อย่างเช่น ที่บ้าน เสื้อผ้า เอาเพื่อนบอกว่าเสื้อผ้า เสื้อผ้าสามารถจัดตามอะไรได้บ้างคะลูก
ประเภท
ประเภท ประเภทอย่างเช่น เสื้อก็ไว้แต่เสื้อ กระโปรงก็ไว้แต่กระโปร กางเกงก็ไว้แต่กางเกง มันจะทำให้ตู้เสื้อผ้าเรามีระเบียบและหยิบใช้ได้ง่าย อ่า เด็กห้องนี้เก่งมากๆเลย อ่ะ เดี๋ยวชั่วโมงต่อไป ชั่วโมงต่อไปคุณครูจะมีเกมให้นักเรียนเล่น เกี่ยวกับการจัดตู้เสื้อผ้า ไหนใครอยากเล่นบ้าง อ่า ถ้าอยากเล่น เอามือลง เจอกันคาบหน้านะคะ หัวหน้าห้องบอกค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณค่ะคุณครู